พร้อม ดันเสริมสร้าง ก็ช่วงหลังยังไม่แพ้ใครครับ <laughs> นี่ครับ ตัด ลำตัวหนักๆทั้งขวาทั้งซ้ายครับ
วิษณุนั้นได้แชมป์ พี เอ บี เอ ในรุ่นไลท์ฟลายเวทนะครับเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนนะครับชนะคะแนนริกกี้มานูโฟนะครับ ที่วัดฉลอบางกรวยและก็ป้องกันแชมป์ได้แล้วหนึ่งครั้งนะครับชนะน็อกมาเหลยนักชกจากจีนในยกที่สี่นะครับนี่เป็นการป้องกันแชมป์ พี เอ บี เอ เป็นครั้งที่สองนะครับของวิษณุนักชกจากจังหวัดนครราชสีมานะครับ
วันนี้เจอกับลิตเติ้ลโรสแมนเคยชิงแชมป์ เอ บี ซี โอ นะครับกับคมพยัคฆ์ปอบประมุกแล้วก็ชิงแชมป์พาบ้านกับเนตรสิริไพบุญแต่ไม่สำเร็จนะครับสองครั้ง วันนี้มาชิงแชมป์พาบ้านเป็นครั้งที่สองครับกับทางด้านวิษณุครับ หน้าตานี่โอ้โห ดูแล้วนี่กล้าโลกนะครับทางด้าน ลิตเติ้ลโรสแมน
ดู ฟอร์มการชกนั้นอาจจะดูไม่กี่ครั้งแต่ว่าผ่านสมัครเล่นมาโชคโชนครับ แล้วก็วันนี้เจอกับวิษณุ เป็นมวยซ้ายครับ ตีออกมาได้เลยหนึ่งสองสามครับ นี่คือจุดเด่นของวิษณุครับเป็นมวยที่สปีดหมัดเร็ว อาจจะไม่หนักถึงโป้งจอดครับ แต่ว่าให้ได้จังหวะดีๆออกหมัดได้คม
ดูจากสถิติแล้วไม่ใช่ประเภทหมัดสั่งนะครับเพราะว่าชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้งเป็นการน็อก หก ครั้งประมาณแค่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นก็คือจังหวะฝีมือนะครับความเร็วสายตานะครับแล้วก็รูปร่างนั้นถือว่าหนึ่งร้อยแปดปอนด์นั้นได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับ
ช่วงปลายยกแรกครับ
แหม่วิษณุวันนี้รัดกุมเช่นเคยครับแล้วก็ ยังใช้ฝีมือก่อนนะครับยับยับขวาสกัด โรสแมน หมดยกครับ
มาถึงยกที่สองครับ ขอบคุณ บริษัท เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำกัด เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้จัดรายการแจกจริงยิ่งใหญ่กว่าใครคืนกำไรให้กับผู้บริโภคกับแคมเปญเปิดฝาคว้ารถกระบะกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยมีเงื่อนไขเปิดใต้ฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พบรูปรถกระบะโตโยต้าวีโก้พร้อมตาข่ายและลายเซ็นใต้ฝารับรถกระบะโตโยต้าวีโก้ฟรีหนึ่งคันทันทีพิสูจน์แล้วครับวันนี้ผู้โชคเราได้ผู้โชคดีแล้วถึงสิบท่านแจกไปแล้วสิบคันสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมเปิดฝาลุ้นรถกระบะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ณ ร้านค้าใกล้บ้านท่านรถกระบะวีโก้คันต่อไปอาจเป็นของคุณและในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับทางเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้จัดงานเฉลิมฉลอง แสดงความยินดีให้กับผู้โชคดีคุณประสิทธิ์แสงสว่างที่ถูกฝารางวัลรถกระบะวีโก้โดยจัดให้มีมินิคอนเสิร์ตลูกทุ่งนำโดยคัตริยามารสีมาให้พี่น้องชาวชุมพรได้ชมกันฟรีครับ
โครงสร้างของเรานี่ต้องยอมรับว่าค่อนข้างดีเลยนะครับวิษณุก่อเกียรติยิมส่วนลิตเติ้ลโรสแมน ผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียก็ประเภทแข็งแรงมาดูว่าวิษณุของ เช็คบิลได้หรือเปล่าเพราะว่าอายุนิดเดียวแล้วก็ประสบการณ์ยังไม่เยอะแต่ว่าในการเสริมสร้างของก่อเกียรติพาณิชยารมณ์ว่าก่อเกียรติกรุ๊ปเนี่ยก็ไปได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
เป้าหมายของวิษณุครับก็คือแชมป์โลกหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับของสมาคมมวยโลกนะครับ อยากจะขึ้นไปแก้มือนะครับให้กับเนตรศศิประภายิมนะครับฮวนคาร์ลอสเรเวโค จะทำได้หรือเปล่าครับตอนนี้เป็นแชมป์ พี เอ บี เอ เป้าหมายต่อไปนั้นคือการเข้า
ครับตอนนี้เนตรศศิประภายิมครับ ก็เป็นอดีตแชมป์พาบ้า พี บี เอ รุ่นนี้ครับแต่ว่ายังเป็นรองแชมป์โลกแล้วก็หนึ่งในสองคนอีกคนหนึ่งที่จะผลักดันก็คือวิษณุก่อเกียรติยิมคนนี้ วันนี้มาดูหมัดซ้ายครับเน้นๆเลยครับเลือกเป้า สายตาดีเร็วแล้วก็ออกหมัดเป็นชุด วันนี้น่าติดตามครับวิษณุ ยังเคาะไปเรื่อยๆ
มาดูครับว่าวิษณุในภาคใหม่นี้จะ หมัดหนักกว่าเดิมหรือเปล่านะครับหาลำโค่นจะดีกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะว่าไฟต์ล่าสุดนี้น็อกมาเลยมานะครับนักมวยจีนเรียกความมั่นใจมาแล้ววันนี้มาดูว่าเจอมวยอย่างโรสแมนครับวิษณุจะน็อกได้หรือไม่ครับวันนี้ชกจังหวะสองนะครับคอยดัก นี่ครับหนึ่งสอง มีอาการต้นเตือนครับทางด้านโรสแมน มาเอาครับวิษณุเดินตัดตัดลำตัวก่อนแต่โรสแมนครับยังไม่ยอมครับเข้ามาพันไว้
ตอนนี้พอโดนทำท่ามีอาการครับรีบสวนเลยครับโรสแมน
อะไรออส
หนึ่งลุยแล้วครับ
ครับผม
พอจังหวะ ยังไงทิ้งจังหวะ
ฮะ
เร็วครับลุยแล้วครับตอนนี้
ไปครับหลวงพี่
ก็ทำ ลุยแล้วครับ
ไม่
ไม่เห็นเลยมืดตึ๊บเลย
หมดยกสละครับ
มืดตึ๊บเลยอะพี่
ว่า
นะครับ
มืดมืดมืดหลวงพี่
ดู
ฮะ
ชัดๆอีกทีนึงว่าเมื่อสรุปของเราเนี่ย
กล้องมืด
ก็รัดกุมขึ้นเยอะเลย
กล้องมืดกล้องมืด
ขอบคุณบริษัท อี พี ไอ จำกัดหัวเชื้อน้ำมันเครื่องบาโดจากสหรัฐอเมริกามีจำหน่ายและเป็นที่นิยมในเมืองไทยมากว่าสี่สิบปี
ทำไมกล้องมืดจังอะ
ยาระบายส้มแขกตราใบแก้วผลิตจากผลส้มแขกสมุนไพรธรรมชาติมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปบริษัทเซฟทีคัทประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องตัดไฟเซฟทีคัทและตัวนี้ครับวิษณุของเรานอกจาก
หลวงพี่กล้องมืดจังอะ
เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิเฮฟวีตี้มี ห้าพัน เครื่องเสียงและลำโพงเสียงรถยนต์โตโยต้าที่นี่ระบบไฮเอ็น
มือสั่นฮะ
ฮะ
มอบเครื่องเสียงและลำโพงเสียงรถยนต์มูลค่า ห้าพัน พยาบาลโชคอัพระดับโลกมอบผลิตภัณฑ์โชคอัพพยาบาลหนึ่งชุด
หลวงพี่กล้องมืด
และก็มีคะแนนหรือมอบกับสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยสจ นพพรดุสิตครับมี ห้าพัน คุณประสานใจชุมพรอีก ห้าพัน คุณสมยศเศรษฐภักดีครับแข่งเพการีสอร์ทอีก ห้าพัน ครับ
ชมกันต่อนะครับเกมการชกก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดชรุนั้นถึงแม้สถิติการน็อกคู่ต่อสู้ทำน้อยนะครับแต่ว่า
หลวงพี่
ครั้งแรก
ว่า
ได้ยินไหมน่ะ
มาได้นะครับ
ได้ยินว่า
แต่ความมั่นใจมากขึ้นครับ
เห็นเห็นเห็นแต่รูปนี่ไม่เห็นหลวงพี่เลยอะ
คุณต้องระวังหมัดขวาครับ
รูปอะไรอ่ะ
โรสแมนนั้นมีหมัดฮุก
ไม่มันมันไม่ขึ้นหน้าหลวงพี่อ่ะ
หน้าลวง สั้นเตี้ยล่ำอึดแบบนี้ครับ
ไลฟ์มวยอยู่เห็นยังไงอ่ะ
ของวิษณุไหวหรือเปล่า
นี่นี่ดูใครเนี่ย
มาชนทุกอย่างใหญ่นะครับวิษณุแต่ว่าตอนนี้จะ
เออ
ดูใครเนี่ย
เน้นตัดซ้ายครับ ยิงซ้าย ครอสขวาฮุก
นะ
อะไรนะ
ขวานั้นยังไม่ออกให้เห็น
หลวงพี่นุ
ไหนได้ไหมตัดลำตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็การออกหมัดแล้วเป็นชุดหนึ่งสองสามแล้วตัดลำตัวเน้น
โอ้ยนึก นึกได้เฉย อยากดูเฉย
นี่ครับดูครับ ตัดซ้ายก็ลำตัวหัว
หลวงพี่หลวงพี่
ในจังหวะนี้ดึงออกมาแล้วก็ยิงซ้ายอีก
ไม่มองเห็นที่ไหน
หลวงพี่
ไป เยอะนะครับ
หลวงพี่
ว่าเป็นการพัฒนาขึ้นมา
ว่าไงจ้า
นี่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 เห็นแม่ไหมน่ะ
นี่ก็
เห็นยาย
เห็น
ซ้อม
ติ๋มไหมเนี่ย
แล้วเนี่ย
อยู่ที่ค่ายของเกียรติยิมครับ
เห็นยายติ๋มเปล่า
ได้มองเห็นหน้าพ่อ
มีนักชกหลายคนครับ
หลวงพี่นุ บวชอยู่
หัวชนครับโอ้โห
เห็นพระอยู่เนี่ย
โอ้โหนี่พุ่งมาเลยครับโรสแมน
เขาบวช บวช
ตอนนี้โดนครับเป็นชุดแล้วครับ ต้องระวังเลยครับ
แค่นี้ได้ก็
ตั้งหลักไม่ทันครับโดนหัวชน
แหม โพสต์เก่าแล้วยังเอา มาไอ้นี่อีกเนาะ
มา ด้วยแมนด้วยเหมือนกัน สู้ออกซ้าย ไม่แต่คนนี้อายุน้อยแต่ว่ากล้าบวกกล้าและตลอดแล้วแมนฝ่ายเตี้ยเอาจริงแต่ว่าทะเลาะไม่หยุดเหมือนกัน
วิษณุดันยี่สิบสามนะครับโรสแมนยี่สิบห้า โอ้เมื่อสักครู่นี้จังหวะกว้างด้วยฮุกขวานะครับของโรสแมน ออกนานๆจะออกสักครั้งครับแต่ว่าหน้าหวาดเสียวเหมือนกันครับวิษณุเมื่อสักครู่นี้มีฟ้องกรรมการเหมือนกันครับว่าโดนศีรษะเอาแล้วครับคืน จังหวะย่อตัวต่ำครับทำให้หมัดคล่อมศีรษะไปครับ เสียงปรบมือครับหมดยกครับ
แต่ละยกแต่ละยกนี่ต้องยอมรับว่าซัดกันดูเดือด มันมากๆเลยคู่ป้องกันแชมป์ พี เอ บี เอ วันนี้
ขอบคุณบริษัทฟินันซ่าประกันชีวิตจำกัดบริษัทเบลออยจำกัดบริษัทแอคคอร์ดอิเล็กทริกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจำกัดบริษัทบุรพาโอสถจำกัดผู้ผลิตยาบรรเทาปวดไมเมาและ ไพร็อกโซนเจล
ไม่แต่ตอนนี้ครับทางด้านลิตเติ้ลโรสแมนนี่ตาขวามีปัญหานะครับต้องให้แพทย์ดูครับอาจจะแตก กระบวมด้วยนะครับ นิดหน่อยครับเปรเป็นรอยเปรกรรมการให้ดูแล้วก็ ให้ชกกันต่อครับ
ที่บริเวณเปลือกตาขวานะครับ แพทย์สนามขึ้นไปดูอาการแล้วนะครับ เล็กน้อยครับชกต่อไปได้ วิษณุ มาแล้วครับยกที่แล้วน้ำโดนศีรษะของโรสแมนเข้าไปควิดเข้าไปครับแต่ว่ากลับเป็นโรสแมนครับแตกที่เปลือกตาขวา กรรมการพันโทจิรวัฒน์อินเอี่ยมนะครับ วิษณุใช้การ บล็อกลำตัวนะครับ
วันนี้มาดุมาลุยเลยครับวิสตันโรสแมน นักชกจากอินโดนีเซียครับ กรรมการเตือนเลยครับว่าระวังศีรษะครับเพราะว่าไปชนบ่อย เฮดบลัดครับต้องระวังครับ
เราเบียดเข้าไปครับมาคงมองเห็นนะครับว่ารอยเปรกที่ตาของทางด้านโรสแมน เป็นจังหวะที่เข้าทางซ้ายพอดีด้วย เข้าไปย้ำแผลครับมาซ้ายเข้าไปแล้วครับนี่ก็เน้นหน้านะครับทางวิษณุมาแต่ก้มต่ำครับทางด้านลิตเติ้ลโรสแมน เดินเบี่ยงขวาเข้ามาโอ้โหดีวิษณุดึงหลบนี่ครับจะสวนด้วยซ้าย มาจังหวะนี้ครับเดินเข้าไป วิษณุเอาเลยครับยับขวากระทุ้งซ้ายลำตัวซ้ายบนซ้ายลำตัวเป็นชุดครับ
โอ้โหไม่ลงครับโดนเป็นชุดใหญ่ๆครับวิษณุ ย้ำติดแน่นนะครับแต่ว่ารุสแมนครับมาไฟนี้มาเหนียวมาทนเลยครับ
พยายามจะต่อยแบบเปิดการ์ดนะครับเพราะโรสแมนนั้น การบล็อกหมัดของเขาใช้ได้นะครับ แขนทั้งสองข้างลดมาป้องกันลำตัวดีครับเราต้องพยายามเปิดการ์ด อาจจะต้องเพิ่ม